กาแฟชายน้ำ บนเขา
อ๋อนี่เขาปั๊มน้ำมันเนี่ย
โอ้มีทั้งกาแฟทั้งสปายทั้งเบียร์เลยตอนนี้
โอ้โหดูเอาขนม
อะไรดิ
มีขนม
มีเต็นท์นอนอยู่นี่
น้ำดื่ม
น้ำดื่มแล้วนี่ค่ะพี่ตรงนี้ได้เลยเอาเลยค่ะ เยอะแยะ
ขนมคุกกี้
ใส่สมุนไพร
มีชาเบาๆนะ
มีชาเบาๆ
เราจะไม่เข้มเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะ
ทำให้เราตาแข็ง
ไม่จะขับรถไม่ได้
อ๋อนี่พี่เขาให้เอาน้ำใส่กาไว้ในนี้
อุ้ยมีปลาด้วย
เอาทำไมหนูเปียกล่ะ
นู่นก็กาแฟนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เอ้าทำไมมันเปียกล่ะ
เดี๋ยวเช้ามากินกาแฟตอนเย็นกินเหล้ากันอ้วกไปเลย
เอาเลย ไปผ่าตัดไม่ได้แกนี่แย่เลยนะ
กาแฟไอ้ตัวนี้ยังไม่ต้มตัวนี้ยังไม่ต้ม
ผ่าตัดไปก็ได้
ตัวนี้ต้มก่อน
ตอนนี้เดือดแล้วพอ
พี่หมาย
น้ำเดือดแล้วครับ
พี่หมายพี่ตีแล้วพี่อะไรคนนึงแล้วพี่หมาย
พี่ชม
พี่ชมสามคน เด็กล่างวิท
พี่ชมเห็นท่าไม่ดีคว้าวิทยุไปเลยขึ้นไปอยู่บนโคกถอยถอยถอยโอเคพอเอาเดินหน้าหน่อยเอาเดินหน้าหน่อยพี่ตีลากอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้จะฟังกันไหนเดินหน้าหน่อยถอยหลังหน่อย
ถ้าคนถือวิทยุแปลว่าไม่ต้องลากสลิงไง
มีทั้งเดินหน้าถอยหลัง
โอ้ยกู
ดูแลดูแล เบรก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 นี่คือคันกลางนั่นจะเบรกมั้ง
ตีลากสลิงอยู่ข้างล่างกินโอ้โหแล้วยิ่งคนมันเหนียวใช่ไหมหน้าเหลืองหมดแล้ว
ข้าวก็หิว ตอนออกข้าวก็หิว
ไอ้คนขับก็ลงไม่ได้เพราะมันเป็นกิเลนใช่ไหมล่ะนั่งอยู่บนรถคอยฟังพอไอ้คนถือว่าอ้าวพ่ออ้าววิ่งได้ อยู่บนพี่ตีมองตาขาวมากมาอยู่ล่าง ทีหลังไอ้ชมมึงไม่ต้องไปเลย
นี่จะมีตัวโป่งมา
มาดูเขาเรียกข้าวหลามอะไรครับพี่
เขาเรียกว่าจะทำปลากระบอก
ปลากระบอก
ปลาใส่กระบอกข้าวหลามปลาหลาม
โอ้โห
ปลากระพงกับปลาหมึก เดี๋ยวจะไปทำเสร็จใจแล้วก็จะไปเผา
ครับนี่เครื่อง
ต้องใส่เครื่องเหมือนกับทำห่อหมกก็แหละแต่ว่าเราใช้วิธีเผา
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
พริกป่นเหรอได้ครับเดี๋ยวผมมีพริกป่น นี่ได้อยู่ พริกป่นมีอยู่
นี่ครับ เรามาตั้ง
อาหารป่าอาหารป่า
แคมป์กัน ริมห้วย บรรยากาศครับ
บรรยากาศตอนเย็น ริมห้วย
นี่มือผ่ามือตัดไม้ไผ่ นี่มือตัดไม้ไผ่ครับ
ไป ไม้ไผ่เอาจากตาเลย
ครับครับ นี่ก่อไฟแล้วครับก่อไฟเดี๋ยวมาเผาข้าวหลาม ข้าวหลาม ครับก่อไฟ
พอพี่ไปหาไม้งามกันสองอัน
บอกทุบค่ะ ได้ปัญหาอีกหนึ่งอย่าง
เขียงแตกเลย
เขียงแตกครึ่งเลย
โอ้ตายแล้ว
ทำลายของอีกแล้วนะเนี่ย
โอ้ยมันไม่สมกับงานเลยเขียงนี่ คุ้ม
ปลาย่างในกระบอก
นี้จะหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับ กำลังเตรียม หุงด้วยกระบอกไม้ไผ่ ส่วนทางนี้ก็จะทำปลาข้าวหลาม กระบอกไม้ไผ่ปรุงไว้แล้ว ฝั่งนู้นทำอะไรครับฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นจะทำยำครับ
ทำยำน้ำตกใช่ไหม ยำริมห้วยยำริมคลอง ยำผักกูดอ๋อนี่เก็บแถวนี้เลยเปล่าเนี่ย สดๆเลยเอาทำอัดต่อให้หน่อยเดินมาทางนี้ ส่งมาทางนี้ อันนี้ก็จะทำ ปลากระบอกข้าวหลาม
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยเฮ้ย
ใช้มือดีกว่า
แหมมันหาที่ไหนได้ ลง นี่ไงถ่ายรูปไปนั่งเปล่าเนี่ยอัดปลาใส่กระบอกเนี่ย
กำลังถ่ายอยู่
ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปหน่อย
ขั้นตอนแรก
แล้วก็หันไปถ่ายกองเชียร์ด้วย
มาดูใกล้ๆ
อันนี้กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ
นี่ครับผมมาเชียร์ ปลากระป๋องครับปลากระบอกไม่ได้
เอาโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรอบนึงตอนที่เผา
โอ้โห
ตัดคลิปก่อน
แล้วพี่จะรู้ไหมว่า
ไปเลยไปเลย ไปเลย <laughs> ตรงนั้นมันลึกนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
น่า ได้เรื่องแล้ว
วินแล้วพี่เอ้ย
หมดหมดโปรแกรม
เลิกปั่น เดี๋ยวลากให้
เนี่ยน้ำจะเข้าแล้วพี่
เอาเชือกประคองเดี๋ยวลากเอา
วินหน่อยวินวินวิน
เดี๋ยวน้ำมันทิ้งไป น้ำมันเปียกโอเคเราดูก่อนเราดูก่อน
เอาไม่ดึงนู่นทีเดียวเลยเหรอ ไม่ดึงตูดทีเดียวเลยเหรอ
มันไม่ได้ครับเพราะว่า มันไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้โอเควิ่งมาก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะตรงอีกคันนึง
แหมมาซ้อมกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะ
ไม่ต้องเร่งมากครับ เร่งมากแล้วจะมันผุด ให้มันก่อน เร่งช่วยนิดนึงพอ
โอ้ยจิ๊บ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  โอ้ยคันนี้เมื่อวานนี้มันเลอะทรายเลยเอาลงมาล้างน้ำหน่อยเชือก
เช้านี้วันอาทิตย์ครับนี่โอ้โหนี่ สมโพธนะครับ นี่คุณเจตไม่มานี่เห็นไหมเนี่ยเก็บเต็นท์แล้วเช้านี้โอ้โหเมื่อคืนนี้เสียง พญาเสือนี่ทัพพญาเสือโอ้โหกำลังเก็บเต็นท์กัน นี่ครับโอ้โหนี่ วันนี้เรามา กัน 17 คัน นี่โอ้โห นี่สนุกไหมเนี่ยเล่นน้ำสนุกไหม บอกจ๋าได้สนุกไหม เล่นน้ำสนุกป่ะเมื่อวานอะ สนุกป่ะไม่สนุกเฮ้ยยังไงวะ โอ้ย นี่ไพรัต เป็นยังไงปั่นเครื่องอันนี้ มาเที่ยวนี้มาเป็น เอาพนักงานสูบน้ำ
เราเป็นช่างไฟฟ้ากับช่างประปาครับ
ช่างประปานี่ปั่นไฟ นี่กำลังเราจะไปช็อตกาแฟแล้ว จะไปช็อตกาแฟแล้ว ตอนนี้คือเจ้าของหุบกระหังนะครับ อันนี้สาวแม่ครัวนี่สาวแม่ครัวเนี่ย โอ้ยนี่สาม
นี่ไม่ใช่แม่ครัวได้ไหม
ได้ไม่ได้เพราะว่าเอาโอเคได้อยู่ ได้นี่ แต่ว่าคน นี่โอ้โหหน้าตาอันนี้มาจากไหนเนี่ยแม่ครัวเนี่ยแปดริ้ว
บางบ่อ
ปัก โอ้โหสาวบางบ่อสาวเนี่ย โอ้โหว่าแล้วหน้าตาดี
ไม่ถามหนูเลย
เอามาจากไหนคะ ฮะ
เพชรบุรีจะอาม
จริงอ่ะอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่หน้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อเหรอ
หน้าโรงพยาบาลหน้าทุ่งอากาศ
มาเป็นพิเศษทำกับข้าว
ทุ่งอากาศตรงนั้นเรียกทุ่งอากาศ
จะพาไปทุกทริป
นี่ เราจดทะเบียนคำสั่งทนายนลงไปแล้วว่าให้ไปทุกทริปแม่ครัวชุดนี้
เราให้เดือน300
โอ้โห
เอาลูกใหญ่เลยเอาลูกใหญ่
ทริปละ300หรือเดือนละ300
เดี๋ยว นี่พี่ตี เอาพี่ตีกำลังชงกาแฟเนี่ยกระตา นี่ตาเจ้าของ ที่ หุบกระหังแคมป์ ตาบอกเขาหน่อยดิ เนี่ยชวนเชิญเขาหน่อยดิ
ต้องลงไว้เป็นพยานทุเรียนกินฟรี
ฮะ
ตาเป็นผู้ผมมีหลักฐาน
ตาบอกว่ามาเที่ยว
เดี๋ยว
มาเที่ยวได้เลยทุเรียนกินฟรี
เดี๋ยว
ออกกินฟรี
ที่ตาเนี่ยมีผลไม้หน้าผลไม้นี่มาเนี่ยเราก็จะมีผลไม้ขายให้มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะครับ ในหุบกระหังแคมป์
ใช่
ตาคืนละเท่าไหร่ต่อคนเนี่ยคืนละเท่าไหร่ต่อคน
สองคนคืนละ300
สองคนคือคนละ150 บาทเลยนะต่อคืนนะ
150 บาท
โอเคเดี๋ยว
หากว่าสองคืน คืนที่สองร้อยเดียว
เดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะไปลงเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปให้ไง
คืนสองอ่ะร้อยเดียว
คืนแรก150
300เดียวคืนสี่ฟรี
โอ้โห ไม่มีใครนอนเลย
มาคืนที่สี่ดีกว่า
หากว่าตัด
เอาเชิญชวน
ที่สี่ต้องคิดแผง
นี่ครับนี่มีนี่อันนี้ นี่คุณปุ๋มโบกมือ bye bye พี่ตี bye bye หน่อยครับนี่โอ้โหนี่พี่ชัยวัฒน์รถพี่ชัยวัฒน์ นี่ครับ นี่น้องบ่าวนะครับเนี่ย นี่ โอ้น้องบ่าวอันนี้พี่ ชอบอันนี้มาจาก ระนองนะครับพี่ชอบระนองนี่ ขนอาหารทะเลมานี่บอกเพียบเลย กินกันไปหมดเลยอ่ะ มายืน นี่ครับโอ้โห นี่ท่านหัวหน้าทีม นี่ครับธนายนหัวหน้าทีมเรา หัวหน้าทีมนี่ครับ ปรบมือบ๊ายบาย
มานะครับสมาชิกทริปหน้านะสนุกมาก
ครับทุกทริป
สนุกมากค่ะ
ชุดนี้นี่นะครับเนี่ยเจ้าของรถน้ำท่วมมาครับเนี่ย
ที่บ้านไม่มีน้ำ
จิ๋วหลงลายจิ๋วหลงลาย
เอาจิ๋วหลงลาย
เล่นแต่ลายใช่ไหม
โอ้